สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงนะครับกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับช่องทาง YouTube นะครับได้หลายท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ power ของ NTS นะครับ เป็น4 Channel นะครับ4 Channel นะครับ ก็ จะมีตรง Channel A นะครับ ลูกยางลอกนะครับนิดนึงนะครับ ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ ลูกยางลอกนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เดิมๆนะครับ มากล่องครบ กล่องครบนะครับของ NTS นะครับ NTS นะครับMX 4800นะครับ ตัวนี้มือหนึ่งก็ประมาณ 19,000นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มือหนึ่งประมาณ 19,000นะครับ อันนี้ 2U ก็ ลึกประมาณ 19 นะครับ 18 channel ละ2ดอกนะครับ ขับได้เสียงกลางเสียงเบสได้ channel ละ2ดอกนะครับ สัญญาณเข้าก็ทั่วไปเรานะครับ XLR นะครับ สัญญาณออกก็จะเป็น speakon หรือขั้วนะครับเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็ระบบ mono stereo นะครับ อันนี้ก็ 0.7 หรือ 1 โวลต์นะครับเลือกการใช้งานได้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ สายไฟก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เล่น4x4ได้นะครับ เล่นก็ 4x4 ก็ให้มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ เสียงกลางก็ channel ละ2ดอกนะครับ18ก็ channel ละ2ดอกนะครับขับไปเลยนะครับ เล่น4x4ในแท่นเดียวกันนะครับใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 1,200นะครับต่อ channel 4 โอห์มอยู่ที่ 1,200 วัตต์ต่อ channel นะครับ อันนี้ปิดเครื่องนะครับ ไฟจะโชว์แค่ตัวเดียวหลอดเดียวนะครับตอน เนี่ยตอนเปิดดีๆนะครับ ตัดนะครับ ก็จะมีแค่ไฟตัวนี้ตัวโชว์อย่างเดียวนะครับ800 วัตต์ที่ 4 โอห์ม800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ ขออภัยนะครับ ต่อ channel นะครับ 1,200 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ ต่อ channel นะครับ เล่น18 ก็ channel ละ2นะครับ เสียงกลางก็ channel ละ2นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ สภาพยังสวยนะครับ ของมือเดียว นะครับเป็นของมือเดียวนะครับ ลูกค้าซื้อมามือเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ผ่าน มือหมอนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ พวกหูพวกหน้าก็ยังไม่ได้ อันนี้มือหนึ่งประมาณ 19,000 บาทนะครับ มือสองขายในราคาอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ ขายแค่นะครับ 12,500 บาทนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับคลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ 12,500 บาทที่ร้านนรัญศักดิ์ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ สภาพยังสวยนะครับ ของมือเดียวนะครับ ของมือเดียว ยังสวยอยู่นะครับ ลอง มาฟังหรือมาดูนะครับได้เลยนะครับ แค่ท่านเดียวนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับคลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ เดี๋ยว ลองแนวเสียงกันดูนะครับ ว่า เป็นไงบ้างนะครับ แนวเสียงกันดูนะครับ
มั่นใจ100% แม้ว่าเธอ จะไม่เชื่อ
นะครับลองแนวเสียงกันดูนะครับ อันนี้ขับ แหลมนะครับ อันนี้กลางนะครับ อันนี้ low นะครับลองฟังแนวเสียงกันดูนะครับ channel ที่สองอันนี้กลางนะครับ อันนี้แหลมนะครับ อันนี้ low นะครับ อันนี้ high นะครับ อันนี้ mid นะครับ นะครับผมใครที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ NTS นะครับ MX นะครับ
ปัญหานอนไม่หลับ
4800 นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ สภาพยัง สวยอยู่นะครับ จะไม่มีรอยนะครับ 12,500 บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม